iBusiness Forum ขอเชิญท่านผู้สนใจรับชมการถ่ายทอดสด การสัมมนาออนไลน์ ในหัวข้อ Kick Start Thailand Rebuild Next Economy 2022 เดินหน้าเศรษฐกิจรับเปิดประเทศ ซึ่งท่านจะได้รับฟังความคิดเห็นจากรัฐมนตรีที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดนโยบาย ขับเคลื่อน และแผนเดินหน้าเศรษฐกิจเตรียมเปิดประเทศ พร้อมพูดคุยกับผู้บริหารองค์กรชั้นนำที่จะมาร่วมฝ่าวิกฤตเพื่อสร้างโอกาสใหม่ที่ยั่งยืน ในวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ทาง Facebook และ YouTube กรุงไทยแคร์ ห้ามพลาด เพราะนี่คือโอกาสเดียวก่อนการเปิดประเทศ